มันพูดเกี่ยวกับอะไรนะ
No one
เรา
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there,
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life.
stay up there.
You're gonna grow and have a good life.
Jay.
I'm gonna do what I got to do.
Stay up there,
So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
stay up there.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no,
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mama, you're doing out there, facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care, cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Mmm, already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, heavily you know, so you're not stop. No time, no time for your dear.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby.
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คน ช้าที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ
รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
อยากขอให้รักฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส
กลัวว่าเธอจะหมดรักกัน กลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักเธอมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก และขอให้ความรักนี้
พี่น้องเข้าที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ
ไม่มีเสื่อม
ด้านหน้าพระ
คลา
เราถึงหน้าประธานเสร็จแล้วก็จะได้ยกไปที่ลงประธานพิธีเลย
ย
นี่
การละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา มิได้จะสิ่งซึ่งเสแสร้งมายา ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านามาจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นเท่าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลม
ปาตังสุโหเตตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเตตังพังคจาริสุปา กายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินัง ทะเลเตเตปทาทินังปทาทินังจะกัตวานละพันตา ปทาทิเรชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชัยโยโหติจยาสุจัง ทะเลสัพพมาทุกปา เอเตเต
ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอนั้นได้ ฟัง ข้าขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงได้รับฟัง ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเปื้อนหน้าเจ้าในทุกวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้มีใคร มาพรากเลย ฝุ่นหรือเท่าธุลีจะ โรย ทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโรย ทุกครั้งไป แต่เธอเชื่อได้ไหมว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่เคยเปลี่ยน
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ อาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะ ปันโนสุขโตโลกวิโท ตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม พุทโธ อาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทว พุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิโท โลก ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมันสานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมัน สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปันโนสุขโตโล วิโทอนุตตโรปุริสธรรม ชาเทวโนสานังโพโธภะคะวะติ โตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอภะนะยิโกภะ ทางเวทิตาโพเวนโยหิติสวากขาโตภะคะวะตา สันทิติโกอากาลิโก
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยยกเอาแผ่นไปเพื่อที่นะแผ่นพานวางศิลาฤกษ์ยกไปเผื่อเลย จะได้ไม่ต้องกลับวิ่งมา เดี๋ยวนิมนต์พระคุณเจ้าที่นู่นนะครับพระทอนำเลยที่ที่ที่ศิลาฤกษ์ที่ศิลาฤกษ์ พันเตวิสุงวิสุงรักนันทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สาธิรักนันทายะ นะสหปัญจศีลานิยาจามะ เดี๋ยวค่อยว่าตามธรรมานะมาตั้งนะโมสามจบก่อนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาโหตุเอวังโหตุขอความปรารถนาจงสำเร็จเถิดสาธุ คุณโยมถวายเสร็จแล้วไปหาที่นั่งนะตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะได้ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลสาธุเอวังโหตุขอความปรารถนาของคุณโยมจงสำเร็จสำเร็จเถิดสาธุ สา